Morning ครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหนคะ
แม่อายนะครับ จังหวัดเหนือสุด เอ้ยอำเภอเหนือสุดของจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ เรากำลังจะเดินทางไปบริจาคของกันนะคะ
ที่ อบต.
บ้านหลวง
<laughs> ไม่ใช่แม่หลวงนะ
ไม่ใช่แม่หลวง ตอนนี้
อบต. บ้านหลวงนะครับ
ตี 5:30นะคะ เราจะเดินทางไปถึงประมาณกี่โมงคะ
ประมาณ9 โมงนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนะคะ
ระยะทางก็ประมาณสัก190 กิโลเนาะ
ตื่นมาอากาศดีมาก
ใช่ 21 องศา
21 องศานะคะ นี่ก็เป็นของบริจาคที่เราไปรับมานะคะ ที่ส่งมาทางไปรษณีย์
เยอะมาก เมื่อวานเราไปซื้อของมาด้วย ซื้ออะไรมาบ้างเมื่อวาน
ใช่ ก็มีผ้าอนามัย หน้ากากอนามัย
มียาเนาะ
มียา อ่ะ
แล้วก็มี
ยากันยุง
ยากันยุง แล้วก็มียาพวกซาร่าใช่ไหม
ใช่
โอ้ซาร่า
ไม่ใช่จอร์จ
เช้าอยู่แหละ <laughs> โอเค
<laughs>
เดี๋ยวไปเจอกันที่
เดี๋ยวไปเจอกัน
อบต.
อบตหลวง
บ้านหลวง
บ๊ายบาย
นะครับ
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วจ้าบริจาคของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกับท่านนายก
นายก
คนท่านนายกไปติดภารกิจไปเปิดงานกีฬา
เปิดงานกีฬาสี
เนาะก็เลยฝากกับคนที่นั่นเอาไว้เขาจริงเขาบอกให้อยู่รอท่านนายกแต่เราก็มีภารกิจที่จะรีบไปแล้วก็เลยรีบมา
ใช่ ใช่เพราะว่า เหลือไปบริจาคของอีกที่หนึ่ง
<laughs> ขอเลี้ยวก่อนนะ <laughs> อ่ะโอเคต่อเลี้ยวเสร็จแล้ว
รถมันเบาแล้วแหละเนาะ
<laughs> ก็เราอ่ะจะรีบกลับไปตัวเมืองนะครับเพื่อที่เราจะไปเอาของอีกที่นึงแล้วก็ไปส่งให้พี่อีกที่นึงแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่น่าจะไปส่งวันนี้แหละ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วถ้าขึ้นกิ่วทันเราก็จะขึ้นกิ่วแม่ปานกันวันนี้
ถ้าไม่ทันก็คือเปลี่ยนแผนหมดเลย
เปลี่ยนแผนยกแผนของพรุ่งนี้มาไว้วันนี้แล้ววันนี้เราจะไปขึ้นของพรุ่งนี้แทนเราจะเอาแผนมาแบบเสียบเสียบเสียบกัน
ใช่
นะครับ ส่วนตอนนี้นาลีมันจะขอพักผ่อนก่อน
ง่วงมากไม่ไหว
ส่ วนผมเองก็จะขับรถยาวๆ3 ชั่วโมงนะครับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่
คนเดียว ขับรถไปคนเดียว
นะครับ โอเค นะฮะเจอกันที่เชียงใหม่นะครับ
อ้าวนี่ที่นี่ไม่ใช่เชียงใหม่เหรอ
เจอกันที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
ไป
ไป go ถึงตัวเมืองแล้วนะครับ อยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว
ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ
ชื่ออะไร
เขาชื่อดาวิกาค่ะ
โอ้ย
ถุย
บ้าบอว่าไป
โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปเอาของที่จอมทองไปส่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกิ่วแม่ปาน
ใช่
นะครับเดี๋ยวไปเจอที่กิ่วแม่ปานแล้วกัน
โอเคกิ่วแม่ปานนะคะ
Fly away to the sky, shining bright like a shine, dreaming high like the stars, dancing through with the cloud. And every day we search a meaning, every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time, keep fighting. Even if you drift and fall, look the mountains still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming.
ถึงแล้ว นี่สมาชิกใหม่เราเห็นแบบเต็มเต็มตัวนะฮะนางใส่ขาสั้นมา
กลัวทำไม อากาศแค่นี้
เย็นเย็น
ไป
จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
นะครับ
ทำไมคุณไม่ใส่ขายาว
นั่นดิ
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ร้อนหรือเปล่า
19 องศานะคะเวลานี้
มีพี่ไกด์ ครับนำข้างบน ไปเจอข้างบน
เหนื่อยแล้ว นี่ขนาด
Fly away to the sky, shining bright like a shadow. Fly away to the sky, shining bright like a shadow, shine, dreaming high like the stars, dancing through with the clouds.
ถึงข้างบนแล้ว
ยังไม่ถึง
เอ้ยไม่ถึงทางเดินนี่ไง นี่ ดู โอ้
หน้าที่กิ้งลงไปกูไม่ช่วยนะ
เป็นไงบ้างฮะ
ทำไมกูรู้สึกเดินเฉยอะ
เป็นไงบ้างฮะ
สวย สวย
สวยไหมฮะ
อากาศดีมาก
สวยไหมสวย
สวยสวยเวอร์
โอเคไปเดินกับพี่ไก่ต่อ
Search a meaning.
จ้ะ
Every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time. Keep fighting, even if you drift and fall. Look the mountains still stand tall. Believe yourself and keep on running.
เป็นไงบ้างคุ้มค่าเหนื่อยไหม
มาก
คุ้มไหม
ไม่อยากลงเลยอะ
วิวเป็นไงบ้าง
อยากอยู่ข้าง บนอะ
The best มาก
อยากกางเต็นท์นอนแถวเนี้ย
เหรอ แล้วตอนเดินขึ้นมาเป็นไงบ้าง
โคตรเหนื่อยเลยอ๋อไม่อันนี้ไม่เหนื่อยอันนี้ไม่เหนื่อย
อยากตายมาก
อ๋อ
อันนี้อะไรน้องตึง
น้องตึง
น้องน้องกูตึงไปหมดเลย
น้องกูตึงหนังตาไม่หย่อนแล้วไอ้สัส
หิวไหมหิวแล้วส้มตำไหมมื้อเย็น
เออเดินเข้ามาแม่งเหนื่อยแบบอยากกินส้มตำไก่ย่าง
วันนี้ต้องสั่งส้มตำแล้วใช่ไหม
แต่พอได้เห็นวิวปุ๊บแล้วโอ้
ดูวิวส่งให้ใครเนี่ย
สุดยอดมากนะครับ
ส่งให้ผู้ที่ไม่มาชวนแล้วไม่มา
สำหรับผู้ที่ชวนแล้วไม่มานะผู้ที่เทเราแล้วก็ยั่วอาจารย์นะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่าทริปนี้เด็กรออยู่นะครับเหลืออีก2
พวกที่เท
วันกิ้วๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างลงก่อนดีกว่าไป
Even if you drift and fall, look the mountains still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming.
ไหนจ๊ะ
วันนิมมานค่ะ
หรอ เป็นวันเหรอ จะเสียงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
Fantasy. Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know and you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know and you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you in my fantasy.
เสร็จสิ้นแล้วกับการซื้อของเล็กอย่าหาของแดกนะครับ
อย่าหาทำนะคะอย่าเดินมั่วค่ะ
เดินมั่วเป็นอย่างงี้ไงได้ของวันนี้
ไว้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 พวกเสียเงิน
เสียตังค์เลยนี่วันนี้ก็เสียไม่ใช่เราคนเดียวนะฮะ
ไว้ไว้ไว้ไอ้พวกเสียเงิน
อีนี่ที่ซื้อ จ้าจ้า
อันนั้นสายเก็บเก่าเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน
ไปไหนไม่รู้ควักตังค์ก่อน
พรุ่งนี้ ทริปทำบุญนะเดี๋ยวเจอกัน
เราจะเป็นคนดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะครับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกัน
You You and me, all of you in my fantasy. A place we meet, a place to be. All of you in my fantasy. Fantasy, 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 fantasy.